เอาตรงๆ คือเมื่อยแต่ว่าม่วน
ครับ แต่ว่าเริ่มแรกจะเมื่อยเนาะแม่เนาะ
เมื่อย
ครับ
ตอนนี้ก็เมื่อยคือกัน เมื่อยแต่ว่าม่วนไง
ครับผม
ก็เฮ็ดให้มันมีความสุข มันก็สิสบาย
ครับพี่น้องครับ
กายสบายใจนะ
ครับผม
ความเหนื่อยก็บ่ต้องถาม มันก็เหนื่อยอยู่แล้ว แต่ว่าเฮาพักเฮาก็หายนะ เพราะเฮาเห็นธรรมชาติที่เฮาเฮ็ดเนาะ
ครับ
กำลังใจต้องมาก่อนเนาะ กำลังใจแล้วกำลังแรง แล้วก็มีเงินนำ
ครับผม
ก็อย่ามีหลาย แต่ว่าเฮาใจเฮาต้องสู้นะ มาเฮ็ดใหม่ๆ นี่มันสิท้อแน่เด้
ครับ
พอเหลียวไปมันยังบ่ทันเห็นอีหยังเนาะ
ครับ
แต่ว่าถ้าปี 2 ปี 3 ไปเนี่ย เฮาสิมีความสุขแฮง บ่อยากหนีจากสวนน่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งสวนมะพร้าวนะครับเนาะ แม่เพิ่นก็จะเฮ็ดคลองใส่ไก่อยู่ข้างในนำครับพี่น้องครับ พิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านบกครับผม ตำบลบก อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาหาเจ้าของแปลงเพิ่นครับผม นี่ครับคุณแม่ครับ สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
ครับผม ครับผม แม่ชื่อแม่หยังเนาะครับ
แม่อาริยา เชื้อทุมจ้ะ
ครับผม
อาริยา เชื้อทุม
ครับ แม่ก็ปลูกบักพร้าวบ่แม่อยู่ในสวนเฮานี่
แม่น ปลูกบักพร้าว
ครับผม พื้นที่ของแม่จักไร่ครับอยู่นี่
ประมาณไร่กว่าๆ
ครับผม
ที่ปลูกบักพร้าวไร่กว่าๆ
เพราะว่าเฮาก็จะเฮ็ดนา
แม่น เฮ็ดนานำ ครับผม เฮ็ดปลูกหลายอย่าง มีกล้วย มีบักพร้าวเตี้ยก็มี ข่าก็มี หญ้าก็มี <laughs> อินทผลัมก็มี
ผสมผสาน
แม่น ปลูกหลายอย่าง
ครับผม
ค่อยปลูกไปทีละนิดทีละหน่อย
สวนบักพร้าวเฮานี่ประมาณจักปีแล้วครับแม่นี่
3 ปีนี่
3 ปีนี่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น 3 ปีเต็มเลย
ครับ เพราะว่าก็จะเริ่มออกหน่วยแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น เริ่มออก
เพราะว่าบ่าวนองก็พาพี่น้องมาเบิ่งหลายเทื่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสวนแม่เพิ่นนี่งามแฮง บ่าวนองก็เลยกลับมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีก เพราะว่าเฮาก็มาอัปเดตแต่ละสวนเนาะครับเนาะ มาพ้อแม่เพิ่นกำลังจะสอนปลาพอดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผม
กำลังจับปลาพอดี
แม่จะเอาไปใส่ไสครับ บ้านเฮามาจับ
เอาไปไว้คลองธรรมชาตินะ
ครับผม เฮาจะไปปล่อยไว้หนองบ่แม่
แม่น ปล่อยไว้ ครับผม สา
เป็นไดแม่ครับ บ้านเฮามาเลี้ยงใส่ในคลองใส่ไก่นี่ ตอบโจทย์เฮาดีบ่ครับบ้าน
มันก็ดีอยู่ เวลาเฮากินมันก็เอาง่าย มันเอาง่ายกว่า ครับ คลองแบบจั่งซั้น คลองแบบนั้น ครับผม แม่ก็บ่ทันฮู้อยู่
ครับ แต่ว่าเฮาก็จะเอาไปขยายพันธุ์เนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับผม แต่ว่าให้ง่ายอีหลีก็คือเป็นคลองใส่ไก่ เฮาก็สิได้จับปลาง่าย
จับปลาง่าย
ครับผม แม่เพิ่นก็จะเลี้ยงปลาเข็งเนาะแม่เนาะ ปลาเข็งก็หลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ก็จะเป็นปลาเข็งหยังครับแม่บาด
ปลาหมอชุมพร
ครับ
แล้วก็หมอใบโพธิ์ มีสองสายพันธุ์ค่ะ
ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ บ่าวนองก็เข้ามาเบิ่งแม่เพิ่นกำลัง พ้อแม่เพิ่นกำลังจะมาสอนปลาพอดีเนาะครับเนาะ
จ้ะ
นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับคุณพ่อครับ คุณพ่อครับ สวัสดีครับ นี่ครับเพิ่นก็เฮ็ดสวนอยู่นี่ เฮาเฮ็ดสวนนี่จักคนครับแม่ครับ อยู่สวนเฮานี่
สอง
โอ้ สองคนเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดสองคน
ครับผม เมื่อยบ่ครับแม่ บาดเฮามาเฮ็ดสวนนี่
เอาตรงๆ คือเมื่อย แต่ว่าม่วน
ครับ แต่ว่าเริ่มแรกจะเมื่อยเนาะแม่เนาะ
เมื่อย
ครับ
ตอนนี้ก็เมื่อยคือกัน เมื่อยแต่ว่าม่วนไง
ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ
เมื่อยแต่ว่าม่วน
สวนพร้าวเพิ่นนี่ก็เริ่มออกหน่วยหลาย
หลาย
หลายต้นแล้วตัวแม่
เออ ออกหลายอยู่
เบิ่งครับเบิ่ง เอาแม่ครับ บาดนี้ แม่ใส่ฝุ่นหยังครับ คืองามคักๆ เดี๋ยวนี้ครับแม่
ขี้งัว ขี้ไก่
ครับผม
เคมีแน่
อ๋อ ครับผม ระยะห่างของเฮานี่เด้แม่บาด
4 คูณ 4
ครับ 4 คูณ 4
แม่น
ทั้งเบิดเลย
แม่นจ้ะ
ครับผม เบิ่งพี่น้อง ประมาณ 3 ปีเนาะแม่เนาะ
บ่ประมาณ 3 ปีเลย
3 ปีเต็มเลย
3 ปีเต็ม
ครับ 3 ปีเต็ม
11 มิถุนาเมื่อกี้นี่ 3 ปี
ครับ
ครบ 3 ปี
ครบ 3 ปีแล้วพี่น้อง จักต้นครับแม่ บาดเฮาปลูกไว้ในนี้ครับ บักพร้าวเฮานี่แม่
หลายอยู่เด้ เกือบ 100 นับแล้วก็ลืม
<laughs> เพราะว่าเพิ่นก็ บาดเฮาปลูกมานี่ ตั้งแต่ปลูกมานี่ เพิ่นมีการแบบมีโรคมีภัยบ่แม่บาด
ก็มีอยู่ ใบแห้งใบหยังจั่งซี้
ครับโอ้ จะเป็นใบแห้งบ่แม่
แม่น
ครับผม
ใบแห้ง ใบแห้งใบหยัง
ครับ
แบบแมงมันลงอะนะ
โอ้ ก็จะมีแมงคือกันแม่นบ่แม่
แม่น แมงอันคาม
ครับ
ถ้าบ้านเฮาก็เอิ้นแมงคาม บ้าน
โอ้ ครับ
คนไทยเขาเอิ้นแมงหัวแข็ง บ้านหยัง
โอ้ ศัตรูเฮานี่ก็คือเป็นแมงด้วงบ่แม่
แม่นแม่น
ครับผม
มันสิกัดยอดขาดเคิ่งมันนะ
ครับ บาดแม่คือได้ออกแบบสวนงามแท้ครับบาด
ไอ้ตาลาวออก
ครับผม
แต่ว่าคลองนี่ยายเป็นคนอยากเฮ็ด
อ๋อ ครับผม เริ่มแรกนี่ที่ไปที่มาก่อนเฮาจะมาได้เฮ็ดสวนนี่ เฮาไปเฮ็ดหยังมาก่อนแม่บาด
อยู่กรุงเทพฯ
ครับผม
พาลูกอยู่กรุงเทพฯ
ครับ
ได้ผัวอยู่กรุงเทพฯ ออกลูกเลี้ยงลูกอยู่พุ้นเลย ลูกก็ใหญ่ ครับผม เอาผัวอยู่พุ้น
โอ้ บาดแม่ก็เลยกลับมา
แม่น เฮ็ด กลับมาตอนโควิดนี่ล่ะ
ครับ ก็เลยมาเฮ็ดพื้นที่ให้เฮามีประโยชน์
แม่น
ครับผม บาดนี้ คุมื้อนี้คิดว่าอยากจะกลับไปอีกบ่ครับแม่บาด
บ่ โอ้ย มื้อนั้นไปฮับหลานเกือบใจขาด ไปอยู่ ครับ 4-5 มื้อ
ครับ
<laughs> แม่เห็นรถติดรถหยัง
โอ้
อยากหายโตมาบ้านเลย
ต่างกันเลยแม่นบ่แม่
คิดฮอดสวนแบบคัก
ครับ
กินกาแฟก็บ่แซ่บอยู่พุ้น อยากมากินอยู่สวน
ครับผม เพราะว่าแต่ก่อนนี่เฮาก็อยู่กรุงเทพฯเนาะ
แม่น อยู่กรุงเทพฯ
เฮาก็หวนมาอยู่บ้านเฮา ครับผม แม่อายุจักปีบาดครับบาด
แม่อายุเต็ม 50
โอ้ 50 ก็ยังสาวอยู่ครับแม่บาด แสดงว่าได้อันนี้กับอยู่สวนเฮาเนาะ
แม่น
ครับ พี่น้องครับ นี่ได้อากาศ
มันก็มีความสุขเนาะ
ครับผม
เฮาก็เฮ็ดให้มันมีความสุข มันก็สิสบาย
ครับพี่น้องครับ
กายสบายใจนะ
ครับผม
ความเหนื่อยก็บ่ต้องถาม มันก็เหนื่อยอยู่แล้ว แต่ว่าเฮาพักเฮาก็หายนะ เพราะเฮาเห็นธรรมชาติที่เฮาเฮ็ดเนาะ
ครับ เพราะว่าแม่เพิ่นก็จะปลูกผสมผสานเนาะ
แม่น
ปลูกบักพริกแหน่ อู้ พี่น้องหลายอย่างนะครับเด้อ
ทุกอย่างแม่ได้
ต้นกล้วย
แม่น แม่ปลูกทุกอย่าง
ครับผม
ก็ได้ขายอันนั้นแหน่ ขายอันนี้แหน่ไปเรื่อยๆ
ก็สิผสมผสานกันไปเฮาก็ได้อย่างหนึ่งก็ได้อีกอย่างหนึ่งซี้เนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับ แม่น เพราะว่าแม่ก็จะเลี้ยงไก่นำแม่นบ่ครับแม่
แม่น เลี้ยงไก่นำ
ครับ เลี้ยงไก่ เฮาก็เลี้ยงไก่ไข่เนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับ
ไก่ก็บ่หลายแล้วล่ะ แม่ปล่อยออก มันอายุหลาย ว่าปล่อยออกมันเบิดแล้วค่อยสิลงรุ่นใหม่
ครับ โอ้ ไก่นี่เฮาก็ต้องบ่แม่นว่าจะเลี้ยงตลอดเลยแม่นบ่แม่
บ่เลี้ยงตลอด มันก็เฒ่า
ครับ
มันก็คือคนน่ะเนาะ
อ๋อ
ถ้าเฒ่ามันก็บ่มีไข่ล่ะ
ครับ เฮาก็โละออก เฮาจั่งเอามาเลี้ยงใหม่ ครับผม
เลี้ยงก็สิบ่เลี้ยงหลายคือเก่า ไก่มันหนัก
ครับ
มันหนักอาหาร อาหารมันแพง
อาหารแพง
แม่ก็เลยเอางัวมาเลี้ยง
ครับ
พอได้ขี้งัวใส่ไฮ่ใส่นาจั่งซี้นะ
อ๋อ ครับ แม่ก็เลี้ยงงัวจักตัวครับบาด
ไปซื้อมาสองโต แม่มันท้องมานำ มันก็มาคลอดลูกหว่างวันพระที่ผ่านมาวันที่ 2
ครับ โอ้ ก็เลยได้ผลพลอยได้เลย
แม่น ก็เลยได้สาม
ครับ ก็เลยกลายเป็นเฮามาซื้อมา
สอง
สอง มาได้สาม
จ้ะ
ครับ พี่น้องครับ ก็คือ
นี่เขาให้เลยเด้ มันโตที่ติดมาน่ะ 18,000 อะ
ครับผม ตัวเพิ่นติดมา
แม่น
ครับผม เป็นงัวแม่หรืองัวผู้แม่
ตัวผู้
อ๋อ ครับผม เป็นพันธุ์หยังครับแม่ งัวเฮาบาด
พันธุ์ไทยหรือเปล่า แม่บ่ฮู้จักงัวเด้
ครับผม
แม่คืออยากเลี้ยง เพราะแม่อยากได้ขี้มันใส่สวนน่ะ
ครับ โอ้ เฮาได้จากได้ฝุ่น
แม่น เพราะว่าอันขี้ไก่มันก็มีอยู่แล้ว แม่ก็เลยอยากได้ขี้งัวบ้าง
ครับผม
เพราะขี้งัวมันสิใส่นาใส่หยังมันสิงามกว่ากันแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันสิงามโดนจั่งซี้นะ
ครับ
มันอาจสิบ่งามเร็ว แต่ว่างามโดน บ่คือขี้ไก่ ขี้ไก่นี่เอาใส่มันสิเห็นผลเลย
ครับผม
แม่ก็เลยคิดว่า เออ ถ้ามีเบิดทั้งสองขี้น่ะนะ มันก็สิดี แม่คิดว่า
ครับผม
เฮาก็บ่ต้องไปซื้ออันปุ๋ยเคมีหลายจั่งซี้เนาะ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เฮาก็ใส่ปุ๋ยขี้งัว แล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่ แม่เอาไว้ใส่ผักปุ๋ยขี้ไก่
ครับผม ตรงนี้แม่ก็เฮ็ดนานำอยู่บ่แม่บาด
แม่น เฮ็ด แม่ใส่นาข้าวก่ำตัวเมื่อก่อนน่ะแม่กำลังตัดแล้วนะ
โอ้ บ่ครับ
ตัดคนเดียวไร่หนึ่งอะ
ครับ โอ้ แม่ตัดหญ้าเองเลย
ตัดข้าวนี่แล้วเนี่ย
โอ้ <laughs> ตัด
เพราะว่าย้านผัวเมื่อย
ครับ <laughs>
อันตาลาวบ่ค่อยแข็งแรงเท่าแม่ปานใด
ครับผม
แม่ก็ตัดเอง
โอ้ แม่คือเก่งแท้ครับบาด
เก่ง มื้อเช้าก็ไปเกี่ยวหญ้าพุ้นหญ้ายังตั้งอยู่พุ้นอยู่
ครับ โอ้ เฮาก็เกี่ยวหญ้าให้งัวเฮา
แม่น
ก็ส่ำได้ออกกำลังกายในสวนเนาะแม่เนาะ ตรงนี้แหละผมว่าเฮาจะได้ความแข็งแรงเนาะแม่เนาะ
แม่แข็งแรง
แล้วก็ โอ้ แม่เพิ่นก็ยังเบิ่ง 50 นี่ยังบ่ทันเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนแม่อยู่กรุงเทพฯ อัน โอ้ย ปวดหลังเด้
บ่ครับ
ขาข้างนั้นสิชา เพราะมันบ่ได้เฮ็ด อันนี้มันบ่ได้ขายของเนาะ ตาเพิ่นไปเฮ็ดงาน
ครับผม
ยายก็เลยบ่ได้ขายของ ก็เลยนอนเลี้ยงแต่หลาน เป็นจนเป็นกระดูกทับเส้น
ครับผม
พอกลับมาอยู่บ้านมาสิบ่มีหยัง
โอ้
มีแต่เมื่อยเวลาเฮาเฮ็ดเวียก แต่เวลาเฮาพักเฮาก็หายเหนื่อย
ครับ ต่างกันบ่แม่ครับ
ต่าง ก็ยังว่าไปฮับหลานเกือบใจขาด
ครับ ต่างกันแฮงเนาะ เพราะว่าแต่ก่อนเฮาไปอยู่พุ้นก็อีกแบบหนึ่งเนาะแม่เนาะ
แม่น
พอได้เฮากลับมาอยู่บ้าน แล้วก็ได้อยู่กับบ้านเฮา
ติดใจธรรมชาติ
ครับผม
บ่แม่นว่าเฮาบ่อยากมาได้ แต่กี้เฮาก็มันยังบ่ทันถึงเวลา เฮาก็แค่เบิ่งนะเบิ่งในโทรศัพท์นี่ล่ะ
ครับ ครับ ครับผม
อิจฉาพวกเขามาเฮ็ดแบบจั่งซี้
ครับ
ว่าเฮาคงบ่มีโอกาส
แม่ก่อนจะมาเฮ็ดป่าพร้าวนี่ แม่ได้เบิ่งทางใดมาก่อนบ่บาด
เบิ่งอยู่ในคลิปในยูทูบในหยังนี่แหละ
ครับ
เบิ่งช่องนั้นช่องนี้
ครับ เฮาก็คิดว่า เออ กลับมาอยู่บ้านอยากเฮ็ดแนวนี้แม่นบ่แม่
นู่น
ครับ
ตา
ครับ
ตาลาวแอบมาเฮ็ดก่อน
ครับ
ลาวขอเงินแล้วก็ลาวก็แอบมาปลูกบักพร้าวก่อน
โอ้ เพิ่นมาอยู่บ้านก่อนเลย
แม่น เพิ่นมาก่อน เพิ่นมาก่อน
มาแบบบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาเฮ็ดหยังเลยบ่แม่
เพิ่น แม่น เพิ่นบ่ได้บอกว่าสิปลูกบักพร้าวไง อ๋อ เพิ่นบอกว่าสิปลูกหน่อไม้ไผ่ตง
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าให้โอนเงินมาให้ ยายก็แค่โอนเงินมาให้ลาว
ครับผม
มันค่อยตามมาดูแลลาวนำก้น ย้านลาวเป็นนั่นเป็นนี่นะ
ครับ
ลูกบอกว่าให้ลงมาเบิ่งพ่อพวกเขาอยู่กันได้อยู่
ครับ
เขาว่า
ครับ
ก็มาอยู่เป็นหมู่พ่อก็เลยได้มาเลย
ครับ ก็เลยมาอยู่บ้านตั้งแต่พุ้นฮอดพี้เลยบาด
แม่น
เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ อีกปีหน้านี่จะได้ขายผลผลิตเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เพราะว่าแม่เพิ่นก็จะปลูกป่าบักพร้าว
ขายบ่ทันเท่าใดดอก บักพร้าว ต้องทำบุญก่อน
ครับ จะเฮ็ดบุญก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวนองจะมาซิม <laughs> นี่ครับ
หวานอยู่เด้ ตอนหน่วยแก่ตอนนั้นที่บ่าวนองเห็นน่ะ
ครับ
แม่เอาไหว้เจ้าที่ แม่อั่นตั้งจิตไว้เนาะว่า ครับ ถ้ามันเป็นหน่วยแรกสิเอาไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
ครับผม
พอหน่วยที่สองแม่ก็เอาไหว้รูปคุณยายอยู่บนเถียง
ครับ
นั่นแหละ
ครับ ตรงนี้ครับ แม่ก็จะมักทำบุญเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับผม นี่ครับ แม่เพิ่นก็มักทำบุญเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนทางนี้หญ้าข้างล่างนี่แม่ก็ไว้ให้งัวบ่ครับบาด
แม่น ถ้าสมมุติว่าแม่มื้อนั้นแม่ตัดข้าวให้งัว ถ้าแม่บ่ตัดแม่ก็สิปล่อยเข้าสวนนี่ล่ะ ครับ เพราะว่าบ่ปล่อยเข้าสวนก็พู้นทางพุ้นอีกทางหนึ่ง ปล่อยลงทางพุ้น
ครับผม
ปลูกหญ้าหม่องนี้ติ ตัดหญ้าตัดหยังให้
ครับ ตรงนี้แม่ก็เฮ็ดแก้วมังกรสลับนำบ่แม่
ปลูกเป็นพี่เลี้ยงบักพร้าวนี่แหละ แต่ว่าบักพร้าวคุ้มมันก็บ่งาม
อ๋อ เพราะว่าที่แรกนี่จะเป็นแก้วมังกรบ่แม่
บ่ บ่ แก้วมังกรก็มาปลูกทีหลัง อ๋อ สั่งเสาปูนมา
ครับ นี่เด้แม่ คืองามแต่ครับบาดนี้ เบิ่งแก้วมังกรแม่เพิ่นครับ โซนทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้แม่เพิ่นจะเอาสายไฟล้อมงัวไว้นำ
แม่น ไฟมีเด้
โอ้ นี่พี่น้องเบิ่งแก้วมังกรก็จะปลูกไว้ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
แม่น
ก็จะกลมกลืนกันเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ
คนสั่งจองไว้เลย 3 โล 100 3 โล 100
อ๋อ
ผู้ใดบ่ได้ก็เครียด
ครับ
<laughs> เขาว่ามันหวานเด้
ครับ
คนกรุงเทพฯนี่จองจองอย่างเดียว บอกว่าให้คนบ้านนอกกินแหน่
ครับผม นี่ครับกำลังจะออก ตรงนี้จะสุกบ่แม่นี่
เอ๊ะ มันสุกอะแหละ แต่ว่าถึงว่ามันสิยังบ่ทันอิ่มปานใดนะ
อ๋อ
มันกำลังแดงๆ
ครับ เฮาจะเบิ่งได้แบบใดแม่บาดว่าเพิ่นสุก
อันเกสรมันแดงๆไปเบิดพู้นแหล้ว
อ๋อ
แต่ว่ามันก็กินได้
ครับ แต่ส่ำนี่ก็กินได้ แต่ว่า แม่น บ่ทันหวานแม่นบ่แม่
หวานคือกัน หวานคือกัน ครับ เพราะว่าถ้าพันธุ์มันหวานมันก็หวาน
เอาแนมมาโซนทางนี้คือจะต้นใหญ่กว่าแม่บาด
แม่น มันใกล้เพลง อ๋อ เปิดเพลงให้มันฟัง
บ่แม่ โอ้ ก็มีผลคือกันแม่นบ่แม่นี่ เฮาปลูกไว้เนี่ยก็จะอยู่ใกล้คนเนาะแม่เนาะ
แม่น พอเฮาหดน้ำ เฮาก็หดทางนี้ก่อนมันเนาะ
ครับ
ทางนี้ตอนแรกมันบ่ทันเมื่อยเด้ หดก่อนมันก็ได้น้ำหลาย
อ๋อ ครับผม
พออันไปทางพุ้นก็เมื่อยเด้ ก็เซาอยากหด
เพราะว่าโซนทางพุ้นจะออกหน่วยเด้อพี่น้องเด้อออกหน่วยออกจั่น
แม่น
ออกเกือบทุกต้นต้นนี้แม่
เนาะ ออกหลาย เพราะว่ามัน 3 ปีล่ะ
โอ้ นี่พี่น้องเบิ่ง
ต้นใดบ่ทันออกก็กำลังแทงจั่น
ครับ นี่กำลังจะออก เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ออกหลาย
โซนทางนี้ เพราะว่าปีแรกนี่จะบ่ทันดกเนาะแม่เนาะ
แม่น
นี่ครับพี่น้องเบิ่ง
ต้นนี้แม่ก็ตัดไปสามหน่วยแล้ว
บ่ครับแม่
แม่น
โอ้ ตรงนี้เฮาจะออก นี่เฮาจะเบิ่งฮู้เลยเนาะแม่เนาะ นี่แม่นบ่แม่หน่วยเพิ่น
แม่น
โอ้ ถ้าเพิ่นจะออกหน่วยจะเป็นจั่งซี้
มันนี่เนี่ย จั่นต้นใดมันสิมีหน่วย มันสิเป็นแบบจั่งซี้นะ
อ๋อ ครับเพิ่นจะติด
เนี่ย ถ้าสมมุติว่าจั่นมันตรงๆ มัน
ครับ
เนี่ย ถ้าจั่นมันสิมีหน่วย มันสิมีลูก ปูดๆ ออกมาแบบจั่งซี้นะ
เฮาสิแนมเห็นเลย
แม่น แม่น แต่กี้แม่บ่ฮู้
ครับ
แม่เห็นจั่นมันออกแม่ก็ดีใจ แต่บ่แม่น พอมันออกมามันก็เป็นแค่เกสรเฉยๆบ่มีลูก
ครับ
บัดนี้แม่มาสังเกตเบิ่ง มันเป็นตะปุ่มตะป่ำ
ครับผม
มันก็เลยค่อยสิมีลูก แต่ว่ามันก็บ่ทันได้ว่าสิจับ มันก็สลัดจนสิมันเหลือส่ำนี่ล่ะ ตอนมันออกใหม่ๆ เห็นบ่ ต้นนี้ก็ดกคือกัน แต่ว่ามันก็สลัดๆ ออก
แม่ครับ บาดเฮาปลูกแล้ว เฮามาเห็นจั่นแรกของเพิ่นนี่ แม่ดีใจบ่ครับบาด
ดีใจแบบคักแล้ว
บาดเฮามาเห็นแล้วก็ได้ออกหน่วยให้เฮากิน เป็นจั่งใดแม่ครับบาด
ก็มีความสุขอะนะ เฮาเห็นเนาะ เฮาเห็นนั่นผลผลิตแบบมันบ่อยากเชื่อว่าเฮาเฮ็ดได้เนาะ แบบ
ครับผม
มันบ่ได้จ้างคนเลยนะ ครับ บ่าวนอง เฮ็ดสองคนตายายแบบบ่ได้จ้างไผเลย
ตรงนี้ก็คือเป็นแฮงของแม่ทั้งสองตายายเลย
แฮงสองคน
ครับผม คุมื้อนี้เฮาได้มาเห็นต้นมะพร้าวเฮา คุมื้อนี้ส่ำบ่ได้เฮ็ดงานอยู่ในแดดตัวแม่นี่
แม่น
แต่เริ่มแรกนี่เฮาสิตากแดดก่อนเนาะแม่เนาะ
ตากแดด
ครับ
แล้วก็ต้องด้ายหญ้านำในแถวนี้
โอ้ ครับผม
ต้องด้ายหญ้า
ครับ
ถ้าแม่นตอนมันใหม่ๆ นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ครับ บ่ได้ยะด้ายละ แม่เอางัวมานะ
ครับ คุมื้อนี้กลายเป็นแม่ได้เฮ็ดงานอยู่ในฮ่มเลย
แม่น
เนาะแม่เนาะ แดดนี่บ่ได้ถืกได้บาดพี่น้องเบิ่งครับผม มาสุดนั่นยังได้ตากแดดเนาะแม่เนาะ มางวดนี้ครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ต่างกันอีหลีเด้อครับเด้อ จึงว่าบ่าวนองนี่ได้มาถ่ายคลิปของแม่ประจำครับ เพราะว่าเฮาจะมาอัปเดตเบิ่งสวนแม่นี่ สวนแม่นี่เป็นตัวอย่างครับพี่น้อง เพราะว่าสวนแม่งามเนาะครับเนาะ เบิ่งเลย ป่าพร้าวของแม่นี่มันจะเฮ็ดได้ลงโตแฮงครับผม เพิ่นก็จะออกแบบไว้ ออกแบบก่อนเนาะแม่เนาะ ทีแรกเฮาก่อนจะกลับมาอยู่บ้านเฮาก่อนสิมาเฮ็ดเนาะแม่เนาะ
พุ้นเด้ บ่าวนองไปเบิ่งบ่ตัวพุ้น
ปะครับ ตรงนี้แม่ก็ลดไก่ลงเนาะแม่เนาะ
แม่น ลดไก่ลง เฮาก็
ครับผม
สบายๆ นะ
ครับ ตรงนี้ก็คือเฮาเริ่มจะได้รายได้จากบักพร้าวเฮาแล้ว
แม่น เฮาเริ่มจะได้ผลผลิตหลาย เฮาก็เลยลดการหนักๆ ลง
ครับ โอ้ นี่เด้ครับพี่น้อง งัวน้อยของแม่เพิ่น นี่ออกตัวแม่หรือตัวผู้ครับแม่นี่
ออกมาก็ตัวผู้ แหวนทอง
โอ้
แหวนทอง
แหวนทอง ครับ ผู้สองบ่แม่
แม่น
แม่หนึ่ง ครับ
แม่บ่มีเงินเด้
ครับ
ก็แม่สิตั้งชื่ออันทองคำทองก้อนน่ะ แม่เอาทองไปจำ
อ๋อ
แม่คิดว่าขายแล้วค่อยสิไปไถ่มันออกมาตัวผู้นะก็เหลือไว้แต่แม่มัน
ครับ โอ้ เฮาก็เลยตั้งชื่อเพิ่น <laughs> แหวนทอง เด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้แม่อยากเลี้ยงแฮง
เออ แม่อยากได้ขี้มัน
ครับ นี่ครับพี่น้อง แม่เพิ่นก็จะเอามาเป็นแทนคอกไก่เนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับ แม่ก็เริ่มจะได้จากป่าบักพร้าวแล้ว
แม่น
นี่ครับ
นี่อินทผลัม
โอ้ อินทผลัม
ปีหน้าน่ะสิเป็นหน่วย ต้นไหนมันแข็งแรงนะ
โอ้ ผมมาชุดนั้นคือจั่งแนมบ่ทันเห็นเนาะแม่เนาะ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งแป๊บเดียวเด้อครับเด้อนี่ โซนทางนี้เห็นแล้ว แนมเห็นกกอินทผลัมแล้ว ทางนี้จะเป็นนาข้าวเนาะแม่เนาะ
แม่น
นี่
อันนี้ แม่เพิ่นก็จะ นี่ข้าวก่ำนี่แม่กำลังตัดแล้วมื้อก่อนนี่มั้ง มื้อก่อน
ข้าวก่ำบ่แม่นี่
แม่น
ครับผม
ข้าวก่ำ
โซนทางนี้นาของแม่นี่จ่งไว้เฮ็ดนานี่จักไร่ครับแม่บาด
4 ไร่นะ แต่ว่าแม่บ่ได้เฮ็ดนาเบิด แม่เฮ็ดนาแค่ 2 ไร่
ครับ เฮ็ด 2 ไร่
ตัวนั้นน่ะแม่ก็ว่าสิลงผักบุ้ง ว่าสิเฮ็ดอันนาผักบุ้ง
ครับผม อ๋อ
แต่ว่าหากแฮงยังบ่ทันมีแฮงเด้อนี่
ครับ
ค่อยเฮ็ดไปทีละนิด
ค่อยขยายไปเรื่อยเนาะแม่เนาะ
เนี่ย นี่ ครับ ตัวนี้แม่หลกไปดำ
โอ้
เนี่ย
ตัวนี้จะสาม
บ่ได้สาม แม่ดำเอาเลย หลกอยู่ในนี่ นี่ไปดำ แต่ว่าก็ขึงเสือกไว้นะ
ครับ โอ้ โซนทางนี้แม่ดำเอา
แม่น
ครับผม
ใส่อันเหง้าเดียวได้บ่าวนอง แต่ว่าแตกออกมาแบบคัก
อ๋อ
บัดนี้ตัวนี้ โอ้ย เมื่อยหลาย บัดนี้หลกอันนี้บ่ได้เลยเซาดำ นี่เด้
ตรงนี้แม่ปลูกมะพร้าวอีกบ่ครับ
เออ กำลังลงมื้อเช้านี่
อ๋อ โอ้ เฮาเฮ็ด เฮาปลูกจั่งซี้ก็ได้บ่แม่
แม่น
ครับผม
เพราะร่องนี่สิปลูกบักพร้าวนี่ ต้นนี้แม่ก็ว่าเวลามันอันนี้สิถ่ายรูปงามๆ
ครับ
มันนะ
ครับ
ปลูกเนี่ยดำได้ส่ำนี่แหละ
ครับ
พอเมื่อยแฮงดำส่ำนี่ก็แบบเมื่อยสองคนเนาะ
ตรงนี้แม่จะออกแบบไว้แล้ว
แม่น
ว่าเวลาเฮาจะเฮ็ดหม่องนี้เป็นหม่องดำนาบ่แม่
แม่น
ครับ คือข้างๆ นี่เพิ่นก็จะเป็นกกป่าบักพร้าว เอาครับแม่ แม่ปลูกแรกนี่แม่ปลูกแนวใดครับนี่
ปลูกจั่งซี้ ขุดหน่อยๆ แล้วก็ปลูกเอียงๆ ไว้
ครับ
กำลังเอามาปลูกเอง
ครับ โอ้ บักพร้าวนี่เพิ่นก็มักน้ำจั่งซี้แม่นบ่แม่
แม่น บ่เป็นหยัง
ครับ ประมาณจักต้นครับแม่ เฮาปลูกอยู่นี่
อันนี้เพิ่นปลูก 5 คูณ 5
ครับ
อันห่างกว่าต้นนั้น ต้นนั้น 4 คูณ 4 ต้นนี้ 5 คูณ 5
เป็นบักพร้าวเฮาซื้อมาหรือพันธุ์เฮาเจ้าของเองแม่นี่
ซื้อมา
ครับ
ซื้อมาแต่ว่าแม่หากันเอามาซ้ำไว้นะ
ครับ
ไอ้โต๊ะม้วนนั้นสั่งมาจากบ้านแพ้ว
ครับ ตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ โซนนั้นทางนั้นก็จะเป็นผักสวนครัวของแม่บ่ครับ
โอ้ย อย่าว่าสวนครัว ขายได้นั่น รายได้ได้
ครับ
ผักอีตู่แม่ก็ขายต้นละบาทเด้
เด้อพี่น้อง
จนมันต้นใหญ่อะ
นี่ครับแม่
ได้ทุน ได้ทุนได้ฮ้อนแล้ว
ครับผม
ได้ขาย บ่ได้ขายเอาร่ำเอารวย เฮ็ดให้มีความสุขอะนะบ่าวนอง
ครับ แม่ครับ บาดหาพี่น้องหลายๆ คนมาเห็นสวนของแม่แล้ว อยากมาเล่นมาศึกษานำแม่นี่ได้บ่ครับ
ก็มาได้
ครับผม
ถ้าแม่อยู่นะ
ครับผม แต่ว่าเฮาต้อง โทรมาก่อนก็ได้เนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับผม เอาครับแม่ บาดหาพี่น้องมาแล้วบ่เห็นแม่จังซี่ หาอยากโทรมาหาแม่ก่อนจังซี่ครับ แม่มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับ
มี
เบอร์หยังน้อครับ
082
ครับผม
052 9697
ครับผม
คุณแม่อาริยา เชื้อทุม
คือตรงนี้ถ้าย้านแม่บ่อยู่นี่ก็อยากเข้ามาเล่น
ให้โทรมาก่อน
โทรมาก่อนเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับผม ก็ค่อยเข้ามาเล่นนำแม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ แม่ก็เฮ็ดทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น อยู่นี่ เฮ็ดทุกอย่าง
คู่มื้อนี้แม่บ่ได้อยู่ในบ้านเลย
บ่
ออกมาอยู่นาเลย <laughs> อยู่ไฮ่อยู่สวนเด้อครับเด้อ
แล้วก็เข้าไปอยู่ ถ้าเขาสั่งบักพริก
บ่ คือครับ
ไปเก็บบักพริกอยู่พุ้น
โอ้ แม่ก็ เฮาก็เอาไปขายตามหมู่บ้านนี่
แม่น เขาสั่งบ่ค่อยได้ไปขาย ถ้าเขา ครับ เขาเบิดจังซี่ เขาอยาก เขาก็แชทมา ครับ แม่ก็เก็บไป
ครับพี่น้อง
ให้แม่ไปรอขาย แม่บ่ไป
ครับ
มันเป็นทุกข์ไปจั่งซั้น <laughs> เฮ็ดให้มีความสุข
ครับ
นั่นแหละ
นี่ครับพี่น้องครับ บ่าวนองก็มาบ่ได้นัดแม่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอด แม่เพิ่นกำลังจะอยู่ในสวนบักพร้าวเพิ่นครับผม แม่เพิ่นกำลังสิสอนปลา แล้วก็จะเอาไปอีกสาหนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นี่ครับพี่น้องครับ บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำแม่เพิ่นแล้ว แม่ครับ สุดท้ายนี้แม่สิมีหยังอยากจะฝากบ่ ผู้กำลังอยากจะเฮ็ดเกษตรใหม่ๆนี่ครับผม
ก็ฝากให้ ตอนแรกก็ต้องกำลังใจต้องมาก่อนเนาะ กำลังใจแล้วกำลังแรง แล้วก็มีเงินนำ
ครับผม
ก็อย่ามีหลาย แต่ว่าเฮาใจเฮาต้องสู้นะ มาเฮ็ดใหม่ๆนี่มันสิท้อแน่เด้
ครับ
พอเหลียวไปมันยังบ่ทันเห็นอีหยังเนาะ
ครับ
แต่ว่าถ้าปี 2 ปี 3 ไปเนี่ย เฮาสิมีความสุขแฮง บ่อยากหนีจากสวนน่ะ ไผว่าไปเที่ยวไปนั่งกินกาแฟหม่องใดสิบ่อยากไปเลย
ครับ
เงินก็บ่แม่นว่าอยากได้ แต่เฮาเห็นน่ะ เฮาก็มีความสุข
ครับผม
นั่นแหละ ประมาณส่ำนั้นล่ะ แม่บ่มีหยังฝาก
ก็ส่ำเฮาได้เฮ็ดแล้ว เฮาได้แบ่งปันเนาะแม่เนาะ
แม่น
ตรงนี้ก็ได้ความสุขกลับคืนมาแล้ว
แม่นจ้ะ
ครับผม ความสุขนี่ก็บ่ได้หาไกลเลย
แม่น
อยู่ข้างบ้านเฮานี่เองเนาะแม่เนาะ
แม่น
ว่าแต่เฮาตั้งใจอยากเฮ็ดหยังก็ต้องลงมือทำเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
และความสำเร็จก็จะตามมา
จ้ะ
นี่ครับผมพี่น้องครับ ก็เบิ่งแม่เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งท่านครับ แม่เพิ่นคู่มื้อแต่ก่อนเพิ่นจะเฮ็ดงานอยู่ในแดด แม่น คู่มื้อนี้เฮ็ดงานอยู่ในฮ่มแล้วเนาะแม่เนาะ นี่ครับผม ก็คือแม่เพิ่นว่าต้องใช้ความอดทนเนาะแม่เนาะ
แม่น ต้องอดทน
ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำแม่เพิ่นแล้ว ก็ได้ความรู้หลายๆอย่างไปฝากไปต้อนพี่น้องนะครับเนาะ ก็ขอบคุณแม่หลายๆครับที่ให้ชมสวน จ้า ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
จ้ะ
ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ